นั่นแหละขอบคุณมาก โอ้ยที่ไหนวะโอ้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหลทุกคน คลิปนี้สปอนเซอร์โดย Skin Club ตอนนี้ Skin Club เขามีกิจกรรมใหญ่สุดๆของปี ก็คือ Pick Im for the Budapest Major คุณสามารถทำนายผลทีมที่ชนะได้ฟรี และมีรางวัลรวมกว่า 25,000 ดอลลาร์ หรือราวๆประมาณ 800,000 บาท ของรางวัลก็จะมีทั้ง Dragon Lore และสกินโคตรหายากอีกเพียบ กดลิงก์ 2 อันใต้คลิปนี้ได้เลย อันแรกจะเป็นลิงก์ Pick Im Budapest Major นะครับ และอีกลิงก์จะเป็นโบนัส 12%และอีกอย่างก็อย่าลืม ตอนนี้ Skin.Club มี community สำหรับการแข่งขันที่มีของรางวัลสุดพิเศษสำหรับคนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
โอ้แม่จัด ใครวะ ใครวะ
ไม่สโมกทะลุได้อะ
โอ้ย ข้างล่างพี่พิม มันรู้แล้วมันดักลองแล้วเนี่ย เอาไม่รู้เรื่องเฮียเลยอ๋อ You can see.
B clear A clear. What do you want?
โอเคโอเค I
ดูกูไว้ดูกูไว้วันแท็บ
ตัว หน้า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 เออนั่นน่ะ นี่ข้างบนตัวล่าง
ทำได้ไงวะ
2 hours later.
บ้าดูมันเหยียดดูมันเหยียดดูมันเหยียด
โอ้ เหมือนตัวเองเล่นดีมากอะ เล่นขึ้นทำเหยียดไอ้เหี้ยดูแต่สกอร์เป็นหลัก ดูมาเล่น พี่ฟิล์มดูแม่งเลย
เองว่า โอ้ เชียร์เล่นออฟด้วยสัตว์โหดจังวะ
เฮ้ยมึงมานี่มา อ้า เฮ้ย
เอ้ยโดดยิงโดดยิง เอ้ยจะวิ่งเข้าเนี่ย
โดนหัวได้ไงวะ ยืนบังกูทำไมวะไอ้เหี้ยน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสามนัดพี่สามนัด
โบ้แม่จ้ะ
ดูจะโดนแท็บ
โอ้ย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 
โอ้โห